อะไร
ฮะ
ครับก็วันนี้จะมาสอนวิธี พันสายตีเกลียวนะครับผมแล้วก็เก็บสายครับผม ก็ขั้นตอนแรกนะครับก็ทำการ มาร์กสายไว้ก่อน มาร์กเป็นคู่นะครับผม ต่อไปการก็ เราก็จะพับสายขึ้นบนครับ พับขึ้นบนปุ๊บ เราก็ตัด ทำการตัดผม จากนั้นก็ทำการปอกสายนะครับ ครับผมแล้วก็ทำการตีเกลียว เราจะต้อง เอามือนะครับ จับตรงนี้ให้แน่นครับผม จับให้แน่น แล้วก็ ตีเกลียวไปครับ จากเกลียวตรงนี้ได้นะครับผมก็เปลี่ยนมาจับข้างหลัง ค่อยๆตีไปครับ ครับผมเมื่อทำการ ได้ระยะที่เราต้องการแล้วก็พับขึ้นนี่ครับผม มาดูตัวต่อไปครับ ที่ผมบอกไปเมื่อกี้ก็ทำการพับขึ้น ได้ปุ๊บ เราก็ตัด ทำการตัด ก็ปอกสายเหมือนเดิมครับ จากนั้นก็ทำการตีเกลียว ก็ จับสายให้แน่นครับ ครับผม พอเกลียวเราเริ่มได้แล้วก็ขยับ มือถอยหลังครับ จับข้างหลัง นี่ จากนั้นแล้วก็พับขึ้นครับผม ระยะก็จะเท่ากันครับ จากนั้นก็ ทำการตัดนิดหนึ่งครับผม เพื่อเราจะใส่ไว้นัด ไม่ต้องยาวมากครับผมตัดไปเลย ครับ ครับผมต่อไปก็ทำการ ขันไว้นัดนะครับ เกลียวของเราจะหมุนไปทางนี้เราก็ขันไว้นัดตามเกลียวที่เรา ทำไว้นะครับผม เอาให้แน่นเลยครับ ครับผม พอแน่นแล้วนะครับผมก็ พันผ้าเทปครับ พันตาม เกลียวที่เราทำครับผมรอบเกลียว ก็ ดึงผ้าเทปนิดหนึ่งครับ เพื่อรัดให้มันตึงๆนั้นก็ ลงมาครับ พอประมาณครับ ก็ดึงผ้าเทปนิดหนึ่ง ครับผม เก็บ นี่ครับผม งาน สองตัวเนียนๆครับ ครับผมขอบคุณครับ ครับ